ฝันเห็นงู จริงหรือคะที่เขาบอกว่าจะได้เจอคู่ มาดูคำทำนายฝันจากอาจารย์รักกันค่ะ ถ้าคุณฝันเห็นงูนะคะ ว่างูเขาเลื้อยมากัดเราหรือมารัดเราเนี่ยนะคะ เรียกว่างานเนี้ยคุณมีโอกาสได้แฟนแน่ๆเลย แต่ต้องดูด้วยนะคะว่างูที่เข้ามาเป็นงูตัวใหญ่ไหม เป็นงูที่มีพิษไหม อย่างเช่นงูจงอางงูเห่านะคะ ถ้างูเหล่านี้เข้ามากัดเรามารัดเรา เนื้อคู่ที่เข้ามาจะเป็นคนที่มีฐานะดีมีศักยภาพดีนะคะ แต่ถ้าเป็นพวกงูตัวเล็กๆ งูเขียวงูธรรมดานะคะ ก็จะเป็นคนที่แค่เป็นคนธรรมดาธรรมดานี้เองล่ะค่ะนะคะ นอกจากที่จะได้คู่แล้วคนฝันเห็นงูเนี่ยบอกได้เลยนะคะว่ามีโอกาสที่จะมีโชคลาภหรือหากใครเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่นะ อาการของโรคภัยไข้เจ็บก็จะค่อยๆทุเลาลง ทีนี้ในเรื่องของการงานค่ะ อันนี้ดีนะ ใครฝันเห็นงูเนี่ย เรื่องของการงานจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือเรานะคะ แต่มีอีกอันหนึ่งค่ะ ที่เวลาฝันนะคะ เราฝันเห็นงูปุ๊บ เราตีมันตายเลยนะคะ อันนี้ก็จะหมายถึงคุณจะเจอคนที่ถูกใจค่ะ แต่ไม่ได้คบหากันนะคะ เข้ามาแล้วก็จากกันไป ถ้าใครฝันเห็นงูนะคะ ให้งดรับประทานอาหารนะคะ ที่เป็นประเภทครึ่งบกครึ่งน้ำ ไม่ว่าจะเป็นพวกเต่าพวกกบนะคะ งูหรือปลาไหลจระเข้พวกเนี้ยนะคะ ให้งดไปเลยค่ะ สำหรับเลขนำโชคของคนที่ฝันเห็นงูนะคะ จะเป็นเลขศูนย์ เลขแปด เลขเก้า แล้วก็เลขหนึ่งค่ะ
เสริมดวงปัง วอลเปเปอร์เสริมมงคลที่แอปพลิเคชัน MThai พิเศษออกแบบโดยนักพยากรณ์ชั้นแนวหน้าระดับประเทศ ผ่านพิธีบวงสรวง พร้อมฤกษ์มงคลเปลี่ยนวอลเปเปอร์เฉพาะคุณ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน MThai ได้แล้ววันนี้ที่ App Store และ Play Store